หลังจากที่ทีมงานจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 ได้เดินทางไปถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการทำสมุนไพรและการทำยาสมุนไพรให้กับชาวบ้านป่าเมี่ยงตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางเพื่อช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนยารักษาโรคเบื้องต้น 1 เดือนผ่านไปนะครับเราจะไปติดตามดูกันนะครับว่าชาวบ้านจะสามารถนำองค์ความรู้เรื่องการทำยาสมุนไพรและการทำยารักษาโรคเบื้องต้นไปใช้สร้างความสุขและความยั่งยืนทางยาได้อย่างไรบ้างไปติดตามชมกันเลยครับ
โตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2เมื่อชาวบ้านเจ็บป่วย การเดินลงมายังสถานพยาบาลที่ห่างไกลจึงยากลำบาก ชาวบ้านที่นี่จึงมีปัญหาการเข้าถึงบริการรักษาพยาบาล ทีมงานจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 จึงได้นำความรู้เรื่องสมุนไพรและการทำยาสมุนไพรพื้นฐานเบื้องต้นจากคณะผลิตกรรมการเกษตร สาขาวิทยาการสมุนไพร มหาวิทยาลัยแม่โจ้ไปถ่ายทอดให้กับชุมชน พร้อมมอบอุปกรณ์การบดและบรรจุยาสมุนไพร รวมถึงต้นกล้าสมุนไพรที่จำเป็นเพื่อความสะดวกในการทำยาในปริมาณที่เพียงพอต่อสมาชิกในชุมชน เพื่อสุขภาพที่ดีของชาวบ้านในชุมชนที่ห่างไกล
ตอนนี้นะครับผมได้อยู่ที่ชุมชนบ้านป่าเมี่ยงตำบลแจ้ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางอีกครั้งนะครับเพื่อจะมาติดตามผลการถ่ายทอดองค์ความรู้ทางด้านยาสมุนไพรและการทำยาสมุนไพรขั้นพื้นฐานนะครับโดยทีมงานจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 ครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับมาให้ผมช่วยไหม
อ๋อกำลังทำสมุนไพรอยู่ครับสมุนไพรก็ห้ารากนะครับเกี่ยวกับรักษานะครับรักษาสมุนไพรในหมู่บ้านนะครับ
ครับผม ก็มีสมุนไพรหลายชนิดเลยนะครับหลังจากที่ทางคณาจารย์แม่โจ้มาสอนความรู้ในการทำสมุนไพรเบื้องต้นแล้วเนี่ยทางชาวบ้านมีสุขภาพดีขึ้นอย่างไรบ้างครับ
เจ้าบ้านได้มีความรู้ ได้ตรงนั้นเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวปัจจุบันนี้นะครับก็เริ่ม ชีวิตใจชีวิตประจำวันนะครับก็ดีขึ้นนะครับเนาะอย่างเช่นเวลาเป็นไข้นะครับ
ครับ
เป็นไข้หวัดเป็นไข้อย่างต่างๆนี่ก็บ่ต้องจำเป็นไปหาหมอนะครับแต่เราก็ต้องใช้ยาตัวนี้มาให้รักษาเบื้องต้นก่อนนะครับ
เบื้องต้นก่อน
ครับ
นะครับผมใส่
น้องเจ้า
ครับ
เขามีสมุนไพรตัวนี้นะเจ้าเขา
โอเคผม
เป็นที่น่าดีใจจริงๆครับที่นอกจากสมุนไพรที่ทางจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 นำมาปลูกให้ในชุมชนแล้ว ยังจุดประกายให้ชาวบ้านช่วยกันเก็บรวบรวมพืชสมุนไพรพื้นบ้านทำให้มีวัตถุดิบในการปรุงยาพื้นบ้านแผนโบราณใช้รักษาโรคได้อย่างพอเพียงอย่างที่หมอยาสมุนไพรประจำหมู่บ้านกำลังต้มอยู่นี้ประกอบไปด้วย เปล้าน้อย เปล้าหลวงและหญ้ารีแพรมีสรรพคุณแก้โรคปวดเมื่อยและอาการไข้รวมไปถึงขับปัสสาวะล้างพิษในร่างกายอีกด้วย
เอาละครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ๆจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับผมอยากจะถามครับพี่ๆว่าหลังจากที่คณาจารย์จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้แล้วก็ทีมงานจิตอาสาโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 ได้เข้ามามอบความรู้ด้านการทำยาสมุนไพรให้กับชาวบ้านเนี่ยชาวบ้านได้รับประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
ที่บ้านป่าเมี่ยงนี่ก็จะมีการใช้ยาสมุนไพรทางหมู่บ้านเนี่ยของชมรมผู้สูงอายุของบ้านป่าเมี่ยงเนี่ยเขาจะมีการทำสเปรย์ไล่ยุงค่ะโดยใช้
ครับ
ตะไคร้หอมนะคะ
สเปรย์ตะไคร้หอม
ค่ะ
ครับ
ในส่วนของการดำเนินงานตรงนี้ ก็จะเกิดประโยชน์ค่อนข้างมากนะครับ อย่างเหตุผลที่ว่าพื้นที่ห่างไกลที่เขา ต้องได้รับการช่วยเหลือตัวเองนะครับ
ครับ
ผ่านการพัฒนา ของทีมงาน
สวัสดีครับพี่อสมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่กำลังตรวจอะไรอยู่ครับ
สวัสดีเจ้า ตรวจความดันเจ้า
อ๋อตรวจความดัน แล้วผมอยากสอบถามครับพี่ส่วนมากเป็นโรคอะไรกันนะครับ
ส่วนมากจะเป็นโรคปวดเมื่อยหนักเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยมันจะเป็นบ้านป่าเมี่ยงนี่เนาะส่วนมากจะ มันเย็นแล้วก็ ไปยาการเนี่ยคือเก็บเมี่ยงตลอดเนาะ จะยากให้เป็นโรคที่ว่าปวดข้อปวดหยังหนักเนี่ยเจ้า
ครับแล้วสำหรับค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปโรงพยาบาลนะครับชาวบ้านสามารถลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ได้ไหม
ลดได้เจ้าคือถ้าเขาทำสมุนไพรในหมู่บ้านเขาก็คือบ่ต้องไปซื้อยาเนาะแล้วก็บ่ต้องไปโรงพยาบาลถ้าแบบเป็นหนักหนักที่สุดก็จะบ่ไปโรงพยาบาลเนี่ยเจ้าเพอมันไกลเนาะ
ครับ รอยยิ้มและความสุขของชาวบ้านที่เกิดจากการมีสุขภาพที่แข็งแรงมียารักษาโรคที่สามารถผลิตขึ้นเองได้เนี่ยนะครับนับเป็นการสร้างความสุขแบบยั่งยืนให้กับชุมชนบ้านป่าเมี่ยงแห่งนี้ครับเมื่อกายพร้อมใจเป็นสุขแล้วนะครับตอนนี้ชาวบ้านก็พร้อมแล้วนะครับที่จะต้อนรับอาคันตุกะผู้มาเยือนให้ได้สัมผัสกับธรรมชาติอันสวยงามของชุมชนบ้านป่าเมี่ยงสวรรค์บนยอดดอยสูงแห่งนี้ครับ
หากท่านผู้ชมมีใจรักด้านจิตอาสาและต้องการเข้าร่วมกิจกรรมกับโตโยต้าคนจริงสร้างสุขปี 2 ท่านผู้ชมก็สามารถติดตามรายละเอียดได้ทาง www.thairealtv.com ครับ